สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางช่องท็อดบอลเด็ดรีวิวฟุตบอลก่อนเกมกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกันประจำวันที่3เมษายนนะครับนำมาฝากกัน3คู่เช่นเคยนะครับผมแต่เดี๋ยวไปสรุปผลสกอร์คู่เมื่อคืนกันก่อนครับ สรุปผลสกอร์คู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมที่ให้ไปก็คือคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้แมนยูไปเยือนเนี่ย โดนนิวคาสเซิลถล่มเละ2-0นะครับผม คู่ที่2เป็นคู่ระหว่างโคโลนเจ้าบ้านและมึนเซนกัดบักนะครับคู่นี้เสมอกันไป 0-0 และคู่สุดท้ายที่ผมให้ไปก็คือ มอนซ่าเจ้าบ้านรับการมาเยือนลาซิโอคู่นี้ลาซิโอชนะไป2-0ครับ ครับผมมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์คู่นี้เตะเวลา 2:00 นะครับผม ความสนใจของคู่นี้เนี่ยก็คือว่าสเปอร์ ปลดคอนเต้ออกนะครับผมแล้วก็ มีกุนซือสำรองนะครับ มาก็น่าสนใจเลยทีเดียวว่าจะสามารถ พลิกได้ไหมนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชจะสามารถเกิดขึ้นกับสเปอร์ไหมก็ต้องมาดูกันก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูสถิติโดยรวมของทั้งสองทีมกันก่อน ทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าสเปอร์ ดูข่มนิดๆนะครับในการพบกัน5นัดหลังสุดนะก็คือสเปอร์ชนะ2เสมอ2แพ้แค่นัดเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอเวอร์ตันวันนี้นะครับ เจ้าบ้านนะครับเย่าเยือน5นัดหลังสุดเนี่ย ชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านเองก็แข็งนะครับชนะ3แพ้2นะครับในส่วนของสเปอร์วันนี้นะครับเย่าเยือน5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับส่วนผลงานการเยือนเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับคู่นี้เนี่ยราคามาอยู่ที่สเปอร์นะครับสเปอร์ต่อครึ่งลูกนะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าคู่นี้น่าสนใจคือบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยนะฮะสเปอร์เนี่ยเปลี่ยนโค้ชในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยนะครับช่วงที่ผลต่างคะแนนระหว่าง top four กับ อันดับ10เนี่ย เริ่มบี้ขึ้นมาแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็เริ่มไล่บี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ผมมองว่าคู่นี้นะครับผมสเปอร์ไปเยือนเนี่ยถามว่ายากไหมก็เหนื่อยนะเพราะเอเวอร์ตันเล่นในบ้านนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งนะครับเล่นในบ้านนี้แข็งนะแล้วสเปอร์ต่อครึ่งลูกเนี่ย ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะ ยังมองว่าอยากจะเชียร์เอเวอร์ตันนะครับแต่ไม่ทราบว่านักลงทุนคิดยังไงนะผมอยากเชียร์เอเวอร์ตันนะ แต่ทีนี้ด้วยบอลเปลี่ยนโค้ชเท่าที่ผมสังเกตหลายหลายทีมเลยยกเว้นเชลซี นะครับยกเว้นเชลซีเปลี่ยนโค้ชไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับ นัดแรกนะ แต่ มันจะเกิดกับสเปอร์ไหมนะครับ คู่นี้ ผมว่ามีโอกาสเกิดกับสเปอร์นะครับเพราะราคาต่อแค่ครึ่งลูกเองนะครับ เสมอ ก็ได้1แต้มแต่ก็แพ้ราคาเนาะสำหรับนักลงทุนแต่ผมว่า ไปเยือนเอเวอร์ตันด้วยผู้เล่นก็ยังเหนือกว่านะแล้วเอเวอร์ตันพักหลังๆเนี่ยถ้าเทียบฟอร์มเอเวอร์ตันพักหลังเย่าเยือนเนี่ย ผลงานก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับจะดีเฉพาะในบ้านเฉยๆนะครับ ผมมองว่าสเปอร์ไปเยือนรอบนี้นะสเปอร์ไปเยือนรอบนี้นะมีโอกาส เพราะต่อแค่ครึ่งลูกเองนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าสู้กันมันนะจากเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยที่สเปอร์เตะล่าสุด นะครับไปเยือนเซาเสมอมาได้ 3-3 นี่ขนาดเซาทีมบ๊วยนะเสมอมาได้ 3-3 แต่ อันเนี้ยเหมือนบอลแพ้ทางเอเวอร์ตันเนี่ยแพ้ทางสเปอร์อยู่นะครับแพ้ทางสเปอร์อยู่ ผมมองว่าสเปอร์น่าจะทำได้แต่จริงๆใจผมเนี่ยอยากเชียร์เอเวอร์ตันอ่ะแต่ผมดูแล้วราคามันไม่แรงนะครับ ในเมื่อราคาไม่แรงต่อแค่ครึ่งลูกเนี่ย ผมขอเชียร์สเปอร์ นะผมขอเชียร์สเปอร์แล้วกันด้วย ผู้เล่นไม่ได้กดดันเหมือนตอนที่มีคอนเต้อยู่แล้ว การที่นักเตะจะเริ่มแบบเล่นเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นเนี่ยผมว่ามีนะครับ คู่นี้ผมขอเชียร์สเปอร์นะครับ ถ้าจะแพ้แพ้เพราะใจผมนี่แหละไม่ได้แพ้จากการวิเคราะห์นะถ้าการวิเคราะห์จริงๆ ผมอยากให้เอเวอร์ตันแต่ใจผมถ้าท่านผู้ฟัง คิดเหมือนกันนะครับเลือกอยู่สเปอร์ผมว่าอยู่สเปอร์ได้ราคาถูกครึ่งลูกเองอย่างน้อยๆเฉือน 1-0 น่ะทำได้อยู่แล้วล่ะนะครับ คู่นี้ผมให้สเปอร์แล้วกันนะครับอย่าลืมเชียร์กันด้วยนะครับ คู่ที่2นะครับไปฝั่ง เซเรียอาอิตาลีกันดีกว่านะครับวันนี้เอามาให้2คู่เลยของอิตาลีนะ เป็นคู่ระหว่างเอมโปลีเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนเลเช่นะครับผมคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ 5 ทุ่มครึ่งราคานะครับ เสมอควบครึ่งนะครับ เอมโปลีต่อเอลเช่นะครับผมอ่ะมาดูสถิติกันก่อน สถิติการพบกันของทั้งสองทีม5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเอมโปลีดีกว่านะครับ ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งผลงานเย่าเยือน5นัดหลังสุดของเอมโปลีเจ้าบ้านกันเอมโปลีเจ้าบ้านเนี่ยเย่าเยือน5นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มแผ่วแล้วนะฟอร์มแผ่วแล้วยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอนัดเดียวแล้วก็แพ้ติดกันมา4นัดแล้วนะครับแพ้ติดกันมา4นัดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านเป็นยังไง ฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ย ชนะแค่นัดเดียวนะครับก็คือชนะเมื่อ เดือนมกราคมชนะซามโดเรียแค่ 1-0 นะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับซึ่งเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ติดกันมา2นัดละนะครับแพ้ให้กับนาโปลี 2-0 แพ้ให้กับอูดินิเซ่ 1-0 นะครับผม ก็ผลงานฟอร์มก็อย่างที่เห็นนะครับ เอมโปลีเองก็ ในบ้านก็ไม่ดี เย่าเยือนนอกบ้านก็แย่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งของ เอลเซ่นะครับมาดูฝั่งของเอลเซ่กันบ้างนะครับ ฝั่งของเอลเซ่เองเนี่ยเย่าเยือนเนี่ยโอ้ไม่ต่างกันเลยนะครับชนะ1แล้วก็แพ้4นะครับ ส่วนผลงานการเยือนก็เช่นกันแต่ดีกว่านิดนึงตรงที่ว่า ไปเยือนมีชนะมาบ้าง2ครั้งนะครับแล้วก็เพิ่งแพ้มา2นัดติดในการเยือนนะครับผม ก็ต้องยอมรับนะว่าเขาไปเยือนฟิออเรนติน่าเยือนอินเตอร์มันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับก็ไปแพ้มานะครับผมคู่นี้อันดับตารางคะแนนก็สูสีกันอีกนะครับเอมโปลีอันดับคะแนนอยู่ที่ อันดับ14ส่วนเอลเซ่อยู่ที่อันดับ15นะครับ ถ้าเทียบฟอร์มแล้วเนี่ย ผมยังมองว่าคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะ คู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับส่วน ผมมองว่า ถ้าทีมเอมโปลีตอนนี้เนี่ยนะครับเอมโปลีตอนนี้เนี่ย จะต้านอยู่ไหม ราคามาออกเอมโปลีเจ้าบ้าน เสมอควบครึ่ง คู่นี้เนี่ย เลเช่ไม่ใช่เอลเซ่ครับขอโทษเลเช่นะครับเลเช่ถ้าเจ้าบ้านเอมโปลีต่อเสมอควบครึ่ง ผมว่าคู่นี้ไปลองเลเช่ดีกว่าเพราะเลเช่ไปเยือนเนี่ยยังเห็นถึงชัยชนะนะ ไปเยือนเห็นถึงชัยชนะนะครับ ผมว่าอยู่เลเช่ดีกว่านะครับลองเลเช่ดีกว่าเพราะว่า เจ้าบ้านเองเอมโปลีเตะในบ้านเนี่ยแพ้มา2นัดติดนะครับผมแพ้มา2นัดติด คู่นี้ผมอยากลองเลเช่ ไม่ทราบว่านักลงทุนเห็นด้วยกับผมไหมแต่ผมมองว่า ราคามันมาแบบนี้นะ อย่างน้อยๆ สูสีนะครับคู่นี้สูสีออกเสมอลองเลเช่ก็ยังได้ค่าขนมนะ คู่นี้ผมขอลองเลเช่ได้ไหมถ้าผมให้ผิดนี่ผมสำนึกผิดเลยนะผมสำนึกผิดเลยนะผมจะไม่เอาคู่นี้มาให้อีกแล้ว อุตส่าห์ว่าฉีกไปคู่ที่แบบดูแล้วมัน บอลมันดูน่าจะหน้าเดียวอ่ะ คู่นี้ผมขอลองเลเช่แล้วกัน นะครับคู่นี้ขอลองเลเช่ส่วนนักลงทุนถ้าจะสวนกระแสไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแต่คู่นี้ผมขอลองเลเช่ผมเชื่อว่าเลเช่ไปเยือนอ่ะยันเสมอได้นะครับยันเสมอได้ผมลองเลเช่แล้วกันนะครับคู่นี้ ต่อไปคู่ที่3นะครับผมเป็นคู่ระหว่างซัสโซโลเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนโตริโน คู่นี้อันดับตารางสูสีเหมือนกันนะครับ อันดับของซัสโซโลอยู่ที่อันดับ12ส่วนโตริโนอยู่ที่อันดับ11นะครับผม ราคาเสมอนะครับคู่นี้ผมคัดมาให้คือราคาเสมอเอาแบบ ไปบอลเดียวกินนิ่มๆดีกว่านะครับ คู่นี้เดี๋ยวมาดู5นัดหลังสุดที่พบกันระหว่าง2ทีมนะครับยังคงเป็นโตริโน่ที่ทำผลงานได้ดีกว่าก็คือชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูฟอร์มของซัสโซโลแล้วกัน ซัสโซโลเย่าเยือน5นัดหลังสุดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ5นัดหลังสุดบอกไว้เลยซัสโซโลเจ้าบ้านไม่ธรรมดานะครับชนะ4แพ้แค่นัดเดียวนะครับชนะ4แพ้แค่นัดเดียวเดี๋ยวไปดูผลงานเตะในบ้านเตะในบ้านก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เตะในบ้านเนี่ย ชนะ3แพ้แค่2นะครับชนะ3แพ้2ไม่ได้น่าเกลียดนะที่แพ้ก็ต้องยอมรับแพ้ทีมอย่างนาโปลีนะครับแพ้ทีมอย่างลาซิโอเนาะนอกนั้นทำได้นะครับเตะในบ้านชนะสเปเซียมา 1-0 นะครับ ชนะเคลเมโนเช่มา 3-2 แล้วก็ ชนะอตาลันตามา 1-0 เนี่ยก็ถือว่าเล่นในบ้านถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่เดี๋ยวไปดูในฝั่งของโตริโน่กันบ้าง โตริโน่เย่าเยือน5นัดหลังสุดนะครับผมฟอร์มเนี่ยดูทรงแล้ว ยังสู้เจ้าบ้านตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโตริโน่5นัดหลังสุดเนี่ยทำได้เพียงแค่ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับ แล้วผลงานการไปเยือนอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะ2เสมอ1แพ้2เหมือนกัน ชนะล่าสุดก็คือไปเยือนเลเช่นะครับชนะมา 2-0 นะครับนอกนั้นแพ้นะครับแพ้ให้กับยูเวนตุสแพ้ให้กับเอซีมิลานนะครับแล้วก็ไปเสมอกับเอมโปลีเห็นไหมฮะ ไปเสมอกับเอมโปลีแล้วก็ไปชนะฟิออเรนติน่านะครับผม ซึ่งคู่นี้เนี่ยถ้ามองกันผมว่าเจ้าบ้านได้เปรียบอยู่นะครับเจ้าบ้านได้เปรียบอยู่ถึงแม้สถิติการพบกันเนี่ย ซัสซาโลณช่วงเวลาฤดูกาลที่แล้วอาจจะแพ้มาแต่ต้องบอกว่า อ๋อไม่ใช่ฤดูกาลที่แล้วสิฤดูกาลที่แล้วซัสซาโลชนะมานะ ชนะมานะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอ1นัดแล้วก็ชนะ1นัดนะ คู่นี้ด้วยฟอร์มซัสซาโลตอนนี้ไม่ได้น่าเกลียดด้วยผมว่าข่มเลยแหละ นะครับคู่นี้ราคาออกเสมอผมขออยู่เจ้าบ้านนะครับด้วยฟอร์มการเล่นนะครับด้วยฟอร์มการเล่น ผมขอเชียร์เจ้าบ้านอยู่เจ้าบ้านสบายใจนะครับอยู่เจ้าบ้านสบายใจ คู่นี้ก็ฟันธงผมขออยู่เจ้าบ้านซัสซาโลครับ นะฮะก็จบกันไปครับสำหรับ3คู่ที่ผมให้มานะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีเอเวอร์ตันพบสเปอร์ คู่นี้ผมขอเชียร์สเปอร์แล้วกันในใจลึกๆมันค้านนะในใจลึกๆผมรู้ว่าเอเวอร์ตันเล่นในบ้านนี่ดีนะแข็งนะ แต่ผมขอเชียร์สเปอร์แล้วกันเพราะราคามันต่อแค่ครึ่งลูกไม่ได้มากนะครับขอเชียร์สเปอร์สเปอร์หืดจับแต่ก็ยังอยู่ได้นะครับยังอยู่ได้ขอเชียร์สเปอร์ คู่ที่2เอมโปลีพบเลเช่นะครับ คู่นี้เอมโปลีต่อแต่นะครับแต่ ผมขอไปลองเลเช่แล้วกันผมเชื่อว่าเลเช่เอาอยู่นะครับเลเช่เอาอยู่ ส่วนคู่ที่3ซัสซาโลพบโตริโน่นะครับคู่นี้ผมให้ซัสซาโลเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นตอนเนี้ย เย่าเยือนเนี่ยทำผลงานดีมาต่อเนื่องแล้วนะครับแล้ววันนี้มาเตะในบ้านเจอโตริโน่เนี่ย แล้วราคาออกเสมอเนี่ยไม่ได้ไม่เสียผมก็อยู่ฝั่งเจ้าบ้านเลยแล้วกันนะครับก็ให้ไปทั้งหมด3คู่ก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับติดตามกันหน่อยอาจจะมีให้แป๊กบ้างผิดบ้างนะครับแต่สถิติการลงช่องของผมมาเนี่ย การให้เข้าเนี่ยเยอะกว่านะครับ30วันให้เข้าสัก25วันนะครับ อาจจะเสียแบบ อับอายขายขี้หน้าก็5วันก็อย่าว่ากันนะครับมีผิดบ้าง ก็ขออภัยนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับช่องท็อตบอลเด็ดรีวิวฟุตบอลก่อนเกมและอีกหนึ่งช่องทางสำหรับท่านใดที่สนใจอยากรับทัศนะเพิ่มนะครับผมก็ แอดมาที่ @tod285 @tod285 มีแอดนำหน้านะครับหรือภาษาพูดก็คือ @tot285 นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกันด้วยสำหรับ ท่านผู้ฟังนักลงทุนทั้งหลายที่อยากรับทัศนะหรืออยากจะ เข้ามาดูแหล่งลงทุนอื่นๆนะครับทางช่องทางไลน์นะครับแอดเข้ามานะครับ @tod285 พิมพ์ปกติไม่ต้องมีพิมพ์ใหญ่นะครับ @tod285 ฝากกันด้วยนะครับวันนี้ท็อต บอลเด็ดพรีวิวฟุตบอลก่อนเกมขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ